New construction options.
ดูนะแหลกไม่แหลกนะเพราะผม render อยู่นะ
Building.
แหลกอยู่แล้ว
โอ้โหไหนแหลกอะไม่แหลก
ไม่แหลกอะไรล่ะ ดูฐานไฟเด็กจริงๆป่านนี้ไปฐานคนแล้วเนี่ย
ใช่
Construction complete.
เฮ้ย
ถ้าปกติผมขึ้นแร่แล้วนะเนี่ย
Building. New construction options.
มันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
Construction complete. Building. Training. Building. New construction options.
บอกเล่นได้เล่นได้ อย่าเถียง เลย
Unit ready.
เถียงประหลัดได้ไงโอ้
Construction complete.
เออ
ประหลัดไอที
ก่อนทำประจำ
Unit ready.
ก็ถึงว่าแหละช่วงนั้นหน่วงเพราะใครวะ
ก็นั่นแหละ
เออนี่ก็มั่วเลยแหมอาศัยช่วงไอ้นี่เลยแหม
Unit ready.
Engineering. Got the plans right here.
เล่นอยู่เออแหลกผมก็ไม่เอา ไม่เล่นแล้ว
Unit ready.
I have the tools.
ปกติดี
Studying blueprints.
มันไม่ได้ขนาดนั้น
Construction complete. Oil refinery captured, acquiring additional
ยึกยักนิดหน่อยอย่างเงี้ย หยวนหยวนกันไป
เออเนี่ย
resources.
Need a repair?
ยึกยักอยู่นะ
Unit ready.
Analyzing schematics.
ใช่
มัน
หมายถึง
Building.
อาจจะไม่ใช่พี่ก็ได้แหมมันมันมี
เมาส์
New construction options.
ตัวปิงเหลืองอยู่ด้วยเมื่อกี้
ไม่เมาส์ผมอะ
Building. Unit speed upgraded.
ทำไมเกี่ยวอะไรกับเมาส์อีกอะ
Construction complete.
เมาส์ผมมันลึกลักลึกลักอยู่นะ
Oil refinery captured, acquiring additional resources.
ใกล้แล้ว
สมแล้วสมแล้ว
Building.
คุ้มแล้วแหละแหม
ใช่สมแล้ว สมแล้วที่ให้เป็นหวังเฉา
Machine shop captured. All vehicles
เนี่ย
<laughs>
will now auto repair.
ปกป้องทุกอย่าง ทำเกมแหลกแม่งก็
เออไอ้น้องก็บอกมันแหลกมันแหลกก็ยังเถียงกับเรา
ทำเกมแหลกแม่งก็ไม่ผิดไอ้
อ้าวมันก็มันพิสูจน์ได้ยังไงอะแหลกอะอ่ะลองเดี๋ยวเราตาหน้าลองคีย์กันสามคนเนี่ยอะลองดูดิอ่ะ
สม
Construction complete.
แหลกไหม
New construction options.
เกี่ยวหรอกมันคนอื่นหรือเปล่า
Building.
มันยังหาข้อสรุปไม่ได้เลยอย่าเพิ่งไอ้นี่ดิ
Building.
ไม่ spy อะมีป่าวะ
ไม่มีตอนนี้ผมยังไม่มี
อ๋อมีเว้ยสร้างได้เว้ย มีมีให้สร้างอยู่นี่ไง
Construction complete. New construction options.
อืม
เข้าฐานไหนดีวะไม่เห็น
Building.
เครื่องบินธรรมดามันก็แรง
เลยไม่ได้เปิดแมปอะ
Unit ready.
ไม่ได้เปิดแมปอะ
เออ พวกอยู่หน้าไม่ทำงานเลยเว้ย
Building.
ไปซอยแล้วก็เทียร์กันกัน
ผมมีเรดาร์ผมจะเปิดทำไมล่ะ
ไปซอยแล้วก็เทียร์กันไว้
ไม่มี spy วะ
ไม่มีอะไรเห็นเทพบอกมี
ไม่มีผมก็ยังจะสร้างอยู่เนี่ยเนี่ยเอาไปเข้าอยู่เนี่ย ไม่เห็นเหรอ
Unit ready. Construction complete.
เชื่อตายแหละ
เนี่ยไปเข้าอยู่เนี่ยเนี่ย
Construction complete.
เอารถเปล่าก็ได้นะ
Low power.
spy ทั้งนั้นน่ะดูยังไงลงไปแล้วน่ะเดินเข้าไปละนี่
Building.
info เทดิตแล้วเนี่ย
เออก็ก็เก่งเนาะ
เนี่ย building info เท ดิตอะ
Unit ready.
new technology ด้วย
ไปหลอกไปหลอกพี่หมวดด้วยนะ
ได้เทคโนโลยีด้วย
Construction complete.
ไปหลอกพี่หมวดด้วยนะ
Building.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเว้ยมี คนเกินเว้ย
Unit ready.
หน้าบ้านผมบอกว่าเกินไว้ครับ
ใช่
ไม่ไม่นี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 ่
Beacon detected.
อะไร
Unit firepower
ไอ้ข้างหลังนี่
อ๋อ
ยิงมันเนี่ย
อ๋อ
Unit ready.
<laughs>
ยิงมันเลย
อ๋อไอ้เหี้ยน้ำเงินนี่หว่านึกว่าท็อป
เออ
Unit ready.
โทษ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 นึกว่าท็อป
เขาเขาขึ้นมาบนบ้านผมจะมาเก็บของผมคืนไหมพี่แต่ เก็บ
New rally point
เออใช่จริง
แต่เก็บไม่ แต่
established.
อะ
แต่เก็บไม่ทัน
จริง
เลย
Construction complete.
จริง
ผม
New construction options.
ผมก็ไม่พูดอะไรปล่อยให้เขาทำไปไหมพี่
Building.
ขึ้นมา
Training.
จริงอันนี้จริงอันนี้อันนี้ยอมรับเลยว่าคิดอย่างนั้นจริง
กะจะมาเอาคืนเว้ย
Unit ready.
กะจะสวน
ไม่รู้คิดว่าใช่เออ
เออ
ฮ่า
Unit armor upgraded.
เบื่อไอ้พวก รู้มากเลยชอบรู้ทัน
Construction complete. Building. Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready. Construction complete.
สีเขียว
อะไร ทำไม
เดี๋ยว
ไม่รู้
ยังไงเห็นไหมสีน้ำเงินเห็นไหม
มันโดนยิงแล้ว
ไปใส่ฐานไม่เอาแล้ว
Building. Unit ready.
โอ้เฮียเอ้ยเสือกเห็นกูอีก
Construction complete.
เฮลเฮล ช่วยกูด้วย
Ore miner under attack. Unit ready.
Yes, Commander.
Unit ready.
แหลกไหมในนิว
แล้วเอ้ยมันใช่พี่ที่ไหนนะ
Building.
เอาไม่เชื่อไม่เชื่อผมลองออกดูนะ
New rally point established.
เออเออลองดูเด เออลองออกดูเด
New rally point established.
ออกไปเลยนะออกจากออกออกจากห้องเลยอ่ะ
Player defeated. Training. Training. Construction complete. Unit ready.
ออกไปยัง
Unit ready.
เนี่ยกระตุกโอ้โหหนักกว่าเก่าอีก
Building.
แน่ท็ อปนะ
Unit ready.
หมดหมดคำจะพูด
ไม่ตอบกูเลยวะ
ลื่นไหมครับ
หมดคำจะพูดอ่ะพี่
ไม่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 ลื่นลื่นไหม
ก็มันก็ต้องลื่นอยู่แล้วพี่ก็
ลื่นเนี่ย
เออก็บอกแล้วผม render อยู่
รู้อยู่ พี่พี่ก็ฐานความรู้เดียวกับผมมาแหละพี่ก็รู้
Unit ready.
เออ
อยู่ว่ามันเป็นยังไงผมก็ยังบอกเลยว่า
เถียงผมอ่ะ
แม่งสมแล้วที่ผมแต่ง ตั้งให้เขาเป็นหวังเฉาอ่ะ
Unit ready.
เป็นมือขวาของปาวุ้นจิ้นนี่
Unit ready. Construction complete.
ลื่นเลยเหรอ
ลื่นเนี่ยจะอยู่ทำไมอ่ะ
เออก็ปกติเลยอ่ะ ก็ปกติ
ก็บอกอยู่ว่า
ก็บอกแล้วผมว่ามัน
เลยอ่ะ
render มัน lag
เล่นเล่นแล้วมันไม่ปกติ
เออ
ไม่รู้จักฟังเลยวะเฮ้ย
เถียงอ่ะเถียง
มันไม่เกี่ยวเกมนี้มันไม่ได้กินการ์ดจอ
เออ
ว่ะ ผมทำประจำว่ะ
เออเป็นไงล่ะ
อืม
พี่ตัดเยอะอ่ะมันก็เลยอี นี่
Unit ready.
ไม่เกี่ยวหรอก
Repositioning. Ready as ever. Ah, there it is. Oh, hello, sir. It's in the bank.
Building. Unit ready. Training.
อันนี้เราจะชนะไหมเนี่ย
ชนะเดี๋ย
Building.
เหรอ
Unit ready.
ใช่
ไอ้อะไรนะมันแตกมันไม่แตกเหรอวะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ทางที่มันไปบุกเมื่อกี้
Unit ready.
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวผมจัดการเอง
เออเอาดิเอาดิ
Construction complete. Unit ready.
ให้สุด
Building.
รออีกชุดหนึ่งก่อน
เอาต้องเอาให้สุด
Unit ready.
เอ้ยรถแร่เฮียนี่แปลกคนไว้แร่ ใกล้ๆมีไม่ขุด
Unit ready. Construction complete.
Let's make a war
Unit ready.
Let's see some action.
Building. Unit ready.
Give me a job. Just get me close enough.
Unit ready.
โอ้ห่วงไม่มีอะไรแล้วก็เทียอย่างเดียวกับเสาช็
Settling in.
Construction complete.
อต
Battle Fortress on the alert! Mobilizing!
Unit ready. Building. Unit ready.
Ready as ever. Reporting for duty.
Unit ready.
Give me a target. Settling in. Proceeding to vantage point.
โอ้เฮียมันลงไม่ได้เลยวะตรงเนี้ยแย่เว้ย
Unit ready.
แย่เว้ย
โอ้ นี่แบบติดตะลิ่งนะเนี่ยลงไม่ได้ไอ้เฮียสร้างที่แบบแทบจะเกย
Unit ready. Building.
ตะลิ่งแล้วอะ
Unit ready.
เอารถแมคโครขุดดิ
ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ เออ
Construction complete. Unit ready.
เนี่ยแม่งกวน ตีนนะไอ้ไอ้
Ore miner under attack.
ฐานไฟอ่ะมันขึ้นเขียวสามอันเนี่ยแล้วติดแดงอันหนึ่งแต่พอเอาแก๊ปจะ
Building.
สร้างลงไปอ่ะไม่ได้เลยไม่เขียวเลย
Unit ready. Ore miner under attack.
เออ
Unit ready.
มึง หลอกกูนี่หว่า
Construction complete.
คุณหลอกดาวเหรอ่ะ
เออเอาปกติ สมมติถ้ามันมันก็ต้องแทนที่ไอ้
Unit ready.
ตรงเขียว
Ore miner under attack.
สามอันเมื่อกี้ได้มาแก๊ปอันเดียวอะนี่แม่งไม่ได้เลยแก๊ปอ่ะขึ้นแดงหมด
ใช่
ทุกอนูเลย
Unit ready.
จริงจริงจริง
ไอ้เหี้ยเลวนั่งเอาคนล่มมาลงวะ
Unit ready. Unit ready.
Can do it! Taking it close!
เสียจุดหมดเลยเงี้ย
Mobilizing!
Unit ready. Training.
Ready! Squared away, sir! Let's make a warpath!
Unit ready.
Let's see some action! Sir, yes, sir! Hooah!
Unit ready.
We will trample our enemies!
Unit ready.
Good day, Commander. Reporting for duty. It's in the bank.
Unit ready.
Orders? Sir, yes, sir! Double time!
Unit ready.
Let's load up the troops!
Unit ready.
On our way, sir.
Insufficient funds.
Tools of the trade. Unit reporting.
Unit ready.
Check out the view. Ready to roll.
Unit ready.
On our way, sir. High speed, low drag.
Our ally is under attack.
เฮ้ยโดนแล้ววะ
Ready.
ไม่รู้
ร้องเหรอมั่งไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
Everything's made to fit. Yes, sir. Good to go. Check out. Got a clear view, sir.
อ้าวลืมสร้างรถถังอีก
Ready to roll.
เลินหวบหวบแล้วกู
Unit reporting. Weapon ready. On our way, sir. Check out the view. Destination
Unit ready.
Unit reporting. Outstanding.
Unit ready. Unit ready.
บุกไม่ชวนเนี่ยก็แตกกลับมา
ไม่มีวันนั้นหรอก
Ready to roll. Securing position.
Unit ready. Unit lost. Unit promoted.
เนี่ยรถสอยมีเนี่ยแล้วไปสไตล์พี่หมวดอีกแกกูใช้ Rocketeer
ใส่มาครบทุกอย่างของผมอ่ะ
Unit lost.
ยังไงล่ะ
Unit ready.
ยังไงล่ะ มีครบทุกอย่างอยู่แล้วในรถอ่ะ
Unit ready.
โหไอเฮียม่วงนี่ Rocketeer เลยให้เตรียมปุเลยเนี่ย แม่งฟู่มาทีนี่ดับอนาถเลยเนี่ย
Unit lost. Unit promoted.
ปูจากไหนอีก อะ
Unit lost. Unit ready.
ปุไง
Unit lost.
เราไม่มีเลยเหรอเนี่ย
มีแต่มีน้ำเงินมันไม่สร้างอ่ะ
โอ
Unit lost.
้
Unit ready.
เหี้ยมาทีนี้หมดนะเนี่ ยจริงๆนะเนี่ย
Unit lost. Unit ready.
ต้องที่สอยล้วนๆแล้ว
Unit lost. Unit lost.
On my way!
Our ally is under attack.
แต่มันไม่มาเนี่ ย
Unit ready.
ติดตรงมันไม่มาเนี่ ยปัญหาเหลือ
Unit lost.
อีกแค่นั้นอะพอเทสอะ
Unit lost.
ใช่
Our ally is under attack. Unit lost.
แค่นี้
สู้ๆเว้ย
แค่นี้ก็เหลือเฟือ
เออเอาเอาเอา
Unit promoted.
สู้ๆ เว้ย
Ore miner under attack. Unit ready. Ore miner under attack. Unit ready. Ore miner under attack. Unit ready. On hold. Cancel. On hold. Training. Ore miner under attack. Unit ready.
โอ้เฮียมา ตังเยอะจังวะ
Unit lost.
โอ้
ลืมดู
Building.
โอ้โอ้
ตัง
Ore miner under attack. Unit ready.
Unit ready. Ore miner under attack. Unit ready. Unit ready. New rally point established.
Already there. Without a trace.
Unit ready.
Transformer panels in order.
Ore miner under attack.
Watch my dust. Transformer panels in order.
อ่ารถซอยกูพอมาสามสิบกว่าลำ
Unit ready.
โอ้มีคนแย่งเก็บทันแม่เว้ย มาแล้วเว้ย
Ore miner under attack.
มาแล้ว
Let's set up shop.
โชคดี
ทำลายเพื่อนอุ้ยมาเถอะ
Fast and light.
เตรียมไว้หมดแล้ว
Can do. Ready. On my way.
Unit ready.
Sir, yes, sir.
เหลือของไอ้เฮียม่วงไงนะไอ้นี่มันเอามาเซิร์ฟก่อน
Tools of the trade. Made for speed. Yes, Commander.
อ่าเถอะ
Unit speed upgraded.
อ๋อเห็นไหม
Blueprints ready, sir.
<laughs> ขอทำไม
Need a conversion?
Unit ready.
Made for speed. Preparing for battle. Yes, Commander. Already there. I'm gone.
ตังค์เยอะเยอะสี่หมื่นฝ่านะ
Without a trace.
Unit promoted.
Solid as a rock, sir. We will, we will trample our enemies. Yes, Commander.
Unit ready. Training.
Ready. Let's show 'em what we got.
Unit ready.
Moving out. Need a repair? Moving.
ไอ้มันยิงอะไรวะ
Take it in close.
Unit ready.
Tools of the trade. Transformer panels in order. Made for speed. Already there. Already there. Yes, Commander. Battle fortress on the alert. Yes, sir. On the move.
Training.
We can make adjustments. On the go.
Unit ready. Unit ready.
I F V ready.
Oil refinery captured.
Watch my dust.
มาแล้วเว้ยเมลีไม่รอละ
Acquiring additional resources.
Tools of the trade. Yep. We will trample our enemies. Let's move out.
มาเลยเพื่อน
Training. Unit ready. Unit ready.
Yes, Commander.
Insufficient funds. Unit ready.
โอ้โหไม่ได้เงินเลย
Unit promoted.
อะไรวะ
Unit ready. Unit firepower
โอ้โห
ยังวะ
upgraded.
โอ้โหสามบังแล้วสามบังอีกเว้ย
Unit firepower upgraded. Unit ready.
Just get me close enough. Take it in
เตรียมเลยม่วงขี้หักในเพื่อน
Unit ready.
Without a trace. I'm gone. We will trample our enemies. Troops. Let's see some action.
Unit ready.
Already there.
Unit promoted.
I'm gone.
ไม่กูก็มึงอะหมดอะมา
Unit ready. Unit speed upgraded.
สุดยอด
On the mark, sir. We will trample our enemies.
Training.
Let's load up the troops.
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเพื่อนแม่งยุ่งเว้ย
เอาอยู่เอาอยู่สบาย
โอ้สบายอยู่แล้วอ๋อเฮ้ยเฮียแต่ไอ้นี่หมดว่ะรถสอย
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
เฮีย
Need a conversion? Running smooth.
ผมมาหมดรถสอยผมเอ้ยมันงงเว้ยมันไม่เอา Rocketeer มายิงเว้ย
มันถอดใจแล้ว
อ๋อมีอยู่นี่ว่ะ เฮียเอ้ยรถสอยหมดกูแม่งพลาดจัด ไปมึงล่วงก่อนล่วงก่อน เฮีย ทันเปล่าวะ
Let's load up the
ไอ้เฮียเอ้ยเพื่อนแม่งมาช่วยก่อน
We can make adjustments.
สันดาน
Training.
สันดานไม่ดี
เออหมดเลยกู ไม่เป็นไรล็อตล็อตสองต่อ
Unit ready.
มันมีล็อตสองเรื่อยๆเรื่อย
Unit firepower upgraded. Unit ready.
ๆเฮ้ยทำไมตังค์มันมีอยู่สี่หมื่นกว่าสี่หมื่นกว่าตลอดเลยวะ
ก็ไม่สร้างอะไรเลยอ่ะ
ไม่สร้างบ้าอะไรล่ะแหม
ใช่ไหมพี่ มันจะแปลก
เออ
หมดไปไม่รู้อะไรแล้ว
ตรงไหนก็ไม่สร้างอะไรเลย
แหมร้องไม่สร้างบุกก็จนแตกแล้วเนี่ย เนี่ยมาซ้ำมันทำเป็น
ผมตีเขียวแตกอ่ะ
เฮ้ยภาคพื้นตรงนั้นใครก็ไปได้ลานกว้างมันง่าย
ไงพี่เอาพี่ซึมไปสอยอากาศหรือไงเมื่อกี้ ไม่ใช่ภาคพื้นหรือไง
เออไม่มีอะไรมี ยิงไฟมันก็จบแล้วเนี่ยมันสอยไปหน่อย
เดี๋ยวมันไม่ได้ยศอ่ะดิ
ไปไป
ไม่รู้จักวางแผนเลยเล่น
โอ้ มีปิวปิวด้วยเว้ย เนี่ยต้องพึ่ง Rocketeer ผมอีกฮะ
ล็อกเก็ตเทียใครล็อกเก็ตเทียผมทั้งนั้นอ่ะที่บินอยู่อ่ะ
อ๋อมีอ๋อมีมามีมาด้วยเหรอ พร้อมนี่หว่าเรา
มั่วมั่ว มั่วโมเมว่ะ ที่ซึมเข้ามาใกล้ก็เรียบอ่ะเดใส่ จี ไอ มารู้เปล่า
Unit promoted. Unit lost.
ใส่ตึกไม่กลัวหรอกเรามี จี ไอ อยู่เหมือนกันแหละ นี่ไงกดยิงทียิงปุ๊บหายปั๊บอ่ะ เป็นไง
เอาเรื่อง
เอาเลยเอาเลย สอยอากาศก็มีมาเลย
โอ
มาเลย้
ยนี่เว้ยกระเดียนเว้ยกระเดียนเว้ยโอ้ยเฮียนี่เยอะเว้ย
ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลย สู้มันสู้มัน สู้มัน
โอ้สบาย
สู้มันสู้มันอ่าเป็นไงชนะ โอ้ไม่มีถอยอยู่แล้ว
Player defeated.
คำว่าถอยสะกดยังไงเหรอ
You are victorious.
ดูสกอร์ดูสกอร์
ดูสกอร์ดูซะ
โอ้ย
นี่ขนาดบุกไปที่หลังนะเนี่ย
โอ้ยเฉียด นี่เฉียดไปแค่เท่าไหร่วะนะห้าหมื่นโอ
ห้าหมื่น้ ก็ใช้คำว่าแค่
เอ้ย แหมห้าแสนแปดกับห้าแสนสามแหม
ตั้งงัง
นิดน้อยนิดน้อย
แพ้ แพ้คะแนนหนึ่งก็คือแพ้นั่นแหละ
<laughs>